สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะสินค้าตัวใหม่เอ๊ะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะตัวนี้เพิ่งจะไปเห็นในเซเว่นมานะคะมันจะมีชื่อว่าออมุกผสมผักนะคะของ Happy Munchie นั่นเองนะคะมองแล้วดูเหมือนแบบว่าอาหารแบบว่ากึ่งสุขภาพเนาะนะคะเพราะว่าซองเธอจะมีทั้งแบบว่าอ่าข้าวโพดนะคะแครอทนะคะแบบเป็นผักนู่นนี่นั่นนะคะและตัวนี้นะคะเขาเคลมว่าสูตรดั้งเดิมสไตล์เกาหลีด้วยนะจ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีขายเฉพาะเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเนาะแต่น่าจะมีที่อื่นด้วยนะคะตัวนี้นะคะที่น่าซื้อนะคะก็เพราะว่าชื่อมันแปลกนะคะออมุกออมุกคืออะไรคืออันนี้คือไม่ได้ไปสืบหามาเลยนะคะว่ามันคืออะไรแต่รู้ว่านะคะที่ขายอยู่ในเซเว่นตัวนี้นะคะเขาบอกเลยเคลมเลยว่าได้โปรตีนจากเนื้อปลานะคะไม่ใส่ผงชูรสนะคะไม่ใช้วัตถุกันเสียด้วยนะคะตัวนี้คือคือน่าสนใจมากๆก็คือเด็กทานได้เลยแหละนะคะเพราะว่าดูแล้วนี่น่าจะสุขภาพมากเลยนะคะตัวนี้นะคะหลังจากที่ได้ชิมไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งแพ็คจะมีห้าชิ้นชิมไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะขอให้คำจำกัดความมันว่า คือกล้วย <laughs> ใช่มันก็คือลูกชิ้นปลาเส้นบ้านเรานั่นเองนะคะคือลูกชิ้นปลาเส้นนั่นแหละนะคะหรือว่าที่เขาเรียกว่าคือกล้วยคือ feel เดียวกันเลยรสชาติเดียวกันเลยนะคะพอกัดไปครั้งแรกนะคะรู้สึกอึ้งนิดๆว่าอืมดูชื่อมึงสิชื่อออมุกอมนะก็คือกล้วย <laughs> หรือว่าออมุกจะแปลว่าไม่ใช่นะคะตัวนี้นะคะกินแล้วก็รสชาติกลางๆนะคะไม่เค็มไม่หวานไม่อะไรนะคะก็คือจะเป็นรสชาติที่แบบว่าเออเหมาะกับอาหารกึ่งสุขภาพนะคะตัวนี้เป็นสไตล์เกาหลีนะคะก็ลองหาชิมกันได้นะคะจะมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะและแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีที่อื่นด้วยนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มี บอกว่าขายแบบแบบเซเว่น only เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเนาะนะคะก็ไปลองหาซื้อชิมกันได้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าหาอาหารเช้าเบาๆนะคะสบายท้องนะคะกินคู่กับกาแฟคู่กับนมนะคะตัวนี้ก็อาจจะได้โปรตีนจากปลาไปด้วยส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งนะคะราคาก็ไม่เกินที่สามสิบห้าบาทนี่แหละนะคะราคาไม่แรงนะคะมีทั้งหมดห้าชิ้นนะคะตัวนี้นะคะไปลองกันดูได้นะคะก็จะมีผักแบบเล็กๆเล็กๆเล็กๆเคลงเคลอทนิดๆหน่อยๆนะคะผสมอยู่นะคะสามารถให้เด็กแบบว่าชิมได้เด็กกินได้เนาะตัวนี้คือก็เหมาะกับเด็กอยู่ระดับหนึ่งเลยนะคะใครที่อยากกินนะคะอาหารกึ่งสุขภาพแบบนี้เนี่ยเชิญเลยนะคะไปลองหาซื้อกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะรีวิวเซเว่นนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ